ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือผมโหลดคลิปใหม่ครับผมนะ อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมนะ ใครที่ดูแล้วก็ขอขอขอบคุณมากเลยนะครับผมนะ คลิปที่ผมถ่ายมาบอกเลยว่ามีคนดูเยอะอยู่นะครับ ปีที่แล้วสองปีที่แล้วอะไรบางอย่าง ปีที่แล้ว นะครับ เฉพาะอันนี้เลย ผมชอบ นี่ก็คือคลิปของผม คิตตี้กับทิกกี้นะครับ ตอนนี้ผมโหลดอยู่ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมแค่มาบอกแค่ มาบอกแค่นี้แหละครับ ก็แค่มาบอกเฉยๆว่าคลิปใหม่ผมออกแล้ว นะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมไปบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าคลิปใหม่ มีช่องใหม่ออกมาแล้วนะครับผมนะ ช่องชื่อว่า เบินเทป